ทุกๆคนคงเคยเห็นมังกรที่มีลักษณะเป็นฮิวแมนอยด์รูปลักษณ์ทางกายภาพที่คล้ายมนุษย์ จากเกมหรือหนังเรื่องต่างๆ แต่หารู้ไหมว่า ความจริงมันไม่ได้มีหน้าตาแบบนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว สวัสดีครับ ผมนิน Mythos Requiem และวันนี้เราจะมาพูดถึงอีก iconic หนึ่งจากเกม Final Fantasy อย่าง Bahamut ว่าที่แท้จริงแล้วนั้นมันจะมีที่มาที่ไป และเรื่องราวต้นฉบับเป็นอย่างไร ในทุกๆ pop culture ต่างๆ แม้กระทั่ง Final Fantasy Bahamut จะโผล่มาในลักษณะของมังกรฮิวแมนอยด์หรือส่วนของร่างกายที่มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ และสเกลพลังของมันในแต่ละครั้งที่ปรากฏตัวนั้น มักจะโผล่มาในรูปแบบของพลังที่เทียบเคียงได้กับพระเจ้า หรือความสามารถในการทำลายล้างสูง อย่างในเกม Final Fantasy ภาคที่ สิบหก เองนั้น Bahamut มีลักษณะที่เป็นมังกรแต่ร่างท่อนบนคล้ายกับมนุษย์ และก็นับได้ว่าเป็นพลังที่ยากจะต่อกรด้วย ทำให้ผู้เล่นที่ควบคุมตัวละครอย่างไคลฟ์ ลอสฟิลด์ต้องต่อสู้ยาวนานถึงสามเฟสหลักๆด้วยกันนั่นเองครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนนั้นก็อาจจะตกใจถ้าผมบอกว่า Bahamut นั้นมีที่มาต้นฉบับเป็นตำนานพื้นบ้านจากทางฝั่งตะวันออกกลางครับต้นฉบับของ Bahamut นั้นมีต้นกำเนิดมาจากตำนานอาหรับโบราณ อีกทั้ง Bahamut ยังสะกดได้อีกว่า Bahamut หรือ Bahamut ยังมีชื่อจริงๆของมันว่า บาลฮูด โดยมีรากศัพท์จากภาษาอาหรับครับ Bahamut ในต้นฉบับนั้น มีลักษณะที่แตกต่างจากเรื่องเล่าหรือตัวละครจาก pop culture ต่างๆอย่างชัดเจน โดยถูกอธิบายลักษณะไว้ว่า เป็นปลาสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ มีหัวเป็นฮิปโป และมีหน้าที่คอยค้ำจุนโลก จากบทพรรณนาการสร้างโลกของชาวอาหรับ ที่กล่าวไว้ว่า โลกของมนุษย์อาศัยอยู่บนหัวไหล่ของเทพที่ยืนหยัดบนอัญมณีที่มีขนาดเท่าภูเขา ที่ยืนอยู่บนหลังของวัวขนาดยักษ์นามว่า เคยุธา บางก็ว่าชื่อคูจาธา ใต้เท้าของสัตว์ยักษ์สีขา คือน้ำที่แบกนภา บนปลายักษ์นามว่า Bahamut ในตำนานนอกเหนือจากหน้าที่ค้ำจุนโลกของ Bahamut แล้ว ยังมีหน้าที่เป็นศัตรูกับงูยักษ์แห่งท้องทะเลนามว่าเฟลิก ที่เป็นตัวแทนของความชั่วร้าย แต่น่าเสียดายที่ชื่อว่า Bahamut นั้น แปลว่าสัตว์ร้ายครับ จึงถูกใช้เป็นชื่อเรียกหรือพรรณนาถึงสัตว์ร้ายในตำนานตัวอื่นๆของทางอาหรับเช่นกัน แล้วทำไมในปัจจุบันนั้น Bahamut ถึงได้มีหน้าตาและลักษณะเป็นมนุษย์มังกร หรือมังกรฮิวแมนอยด์เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์และอธิบายเชื่อมโยงให้ฟังในหัวข้อถัดไปครับ จากเรื่องเล่าข้างต้น ผมได้บอกไปแล้วครับว่าด้วยชื่อของมันที่แปลว่าสัตว์ร้าย เลยมีส่วนทำให้ถูกใช้เป็นชื่อเรียกของสัตว์ขนาดยักษ์ประเภทอื่นครับ แต่ที่ถูกใช้อย่างโจ่งแจ้งจริงๆ มีหลักฐานได้ คือเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด โดยถูกใช้ในเกม Dungeons and Dragons ในเกมนั้นมีการนำเสนอมังกรประเภทหนึ่ง ชื่อว่า Metallic Dragon ที่จะมีชนชั้นวรรณะเป็นของตัวเอง โดยผู้สร้างให้ตำแหน่ง Bahamut นั้นเป็นดั่งราชาของเผ่าพันธุ์นี้นั่นเองครับ หลังๆมาในแวดวง pop culture ของญี่ปุ่น จึงหยิบยืมไอเดียนี้ไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนิยาย อนิเมะ แม้กระทั่งเกมอย่าง Final Fantasy ก็ตาม จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ คำถามต่อมาหลังจากที่รู้เรื่องราวว่าทำไมถึงถูกใช้กับมังกร คงไม่พ้นการกลับไปมองที่ต้นฉบับ ในจุดนี้นั้นผมขออ้างอิงตัวอย่างเป็น Final Fantasy แล้วกันนะครับ ย้อนกลับไปที่ตัวตำนาน ในเรื่องเล่านั้นกล่าวว่ามีเทวทูตยืนอยู่บนหลังคูจาทาที่ยืนอยู่บนหลัง Bahamut อีกที ในความคิดของผมนั้น จุดนี้แหละครับที่ถูกใช้อ้างอิงเป็นเลฟในการตีความว่า Bahamut เป็นเทพมังกรที่มีลักษณะเป็นฮิวแมนอยด์นั่นเองครับ ลองสังเกตที่เทวทูตจากภาพตำนานต้นฉบับแล้ว เทวทูตนั้นมีปีกและมีร่างกายเป็นมนุษย์ จึงมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงว่าอาจจะเป็นการรวมกันที่มาจากการตีความของผู้สร้าง โดยเอาลักษณะเด่นของเทวทูตมายำรวมกับสัตว์ร้ายอย่างปลาที่มีชื่อว่า Bahamut นั่นเองครับ ในสมัยนั้นแล้ว การที่จะต้องสร้างสัตว์ประหลาดชนิดใหม่โดยอิงจากจินตนาการ และมีโจทย์ให้ผู้เสพสื่อเข้าใจด้วยนั้น เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายกันเลยทีเดียว การรวมกันของเทวทูตกับปลานั้น จึงเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด ที่จะทำให้ผู้คนได้เข้าใจถึงตัวละครนั่นเองครับ ส่วนเรื่องของพลัง Bahamut ในแต่ละสื่อแล้ว มีที่มาอย่างตรงตัวชัดเจนเลยครับว่ามาจากต้นฉบับ เมื่อปลายักษ์อย่าง Bahamut เป็นสัตว์ที่ดุร้ายแล้ว แถมยังมีหน้าที่ค้ำจุนโลก การใช้จินตนาการเติมแต่งให้มันมีพลัง ก็คงไม่พ้นการเอาพลังอันยิ่งใหญ่ของมัน อย่างทีมราชาหรือพระเจ้ามาเติมให้กับมัน เพื่อให้สมชื่อว่าเป็น Bahamut นั่นเองครับ เรื่องราวทั้งหมดในจุดนี้นั้นอาจจะมีเนื้อหาบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง นั่นก็เป็นเพราะว่าเป็นข้อมูลการวิเคราะห์ของผมเพียงคนเดียวเท่านั้นครับ หากคุณผู้ชมคนไหนคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมบอกกันใต้คอมเมนต์กันด้วยความสุภาพนะครับ และสามารถฝากเรื่องเล่าไว้ตามช่องทางต่างๆ ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารจากทางผม และยังเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ